แรงอ่ะ
กูฟินาเล่
ผมจับ
กูแม่บอกว่าอะไร
บอกตักข้าวเยอะ
เออ
ยุ่งวันหนึ่งได้ป่ะ
นี่ซ้อมอยู่ ต้องกินกับเยอะ
ใหญ่นอนอย่างนอน
ดีกว่าพี่
หน้าพี่เป็นไงตอนที่พูดกับผมพี่จะรู้สึกไง
ไม่ว่าหน้าพี่แรง
เอ้ยขอโทษ โคตรแรงอ่ะเราแรกแบบพูดแค่พูดเล่นๆแบบเนี่ยพี่อ้นมาแล้วพี่ต้นหมดความหมายแล้วแบบไม่ยุ่งได้ป่ะ
พี่มานั่งนี่
ไม่ยุ่ง ขอวันหนึ่งได้ป่ะ
ไม่คือคนเรามันต้องคิดว่ามันต้อง
แล้วตาแบบ
เข้าใจปะ
แล้วขนาดไปง้อแบบเฮ้ยพี่แบบไม่เป็นไรนะขอโทษอะไรเงี้ยแบบ ยังไม่จับได้ป่ะไปแบบหน้าตาแบบ
ทำไมจะต้องพูดเรื่องเก่าด้วยอ่ะ
หน้าตาแบบจิกมากอ่ะ
โอ้ยตบเลยหลิง
ของคนนี้เขามี moment ที่เราไม่เข้าใจกันด้วยพี่
ก็เรามีหลายเรื่องที่เรารู้กันแล้วคนอื่นไม่รู้ใช่ไหม
อย่ามองตากันแบบนั้น
อะไรหรอ
ตบให้หน้าสั่น อันนี้สิโป๊มันอะไรวะ
ลงให้หน้ายาวพี่
เรื่องเจมส์แอบชอบพี่จอย
เอาไม้พี่หน่อยมา
แกคุยกันแล้วเหรอ